ที่นี่ส่วนมากจะเป็นข้าวกล้อง
ใช่ข้าวกล้อง
สำหรับให้ลูกค้านั่งทานข้าวนะครับนะฮะ
ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไม่ไม่มีข้าวสวย นะฮะ วันนี้มาเยี่ยมร้านอาหารเจนงลักษณ์อาหารเจ อยู่ตลาดกิตินะครับ อยู่ มีอาหารเจหลายอย่างที่นี่ขายดีมากขายถึงแค่แค่สิบโมงเช้าแล้วก็ไม่ขายละ นะ วันนี้ถือโอกาสจะมาชิม ทั้งสองอย่าง นะ นี่ใกล้สิบโมงก็ของก็จะหมดแล้ว เนื่องจากขายดีมากแล้วค่อนข้างจะอร่อยมากด้วยนะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาชิม อาหารเจและไม่เจ ของทางร้านนี้ แม่วันนี้ได้กินอาหารนะมังสวิรัติ
อะไรค่ะ
ท่าทางจะอร่อยมากเลย
จ้า
นะ ขอบคุณมากที่ให้กิน ทดลองดู อืม
อันนั้นอันนั้นเป็นเจนะคะ
อืม
แต่มีเจกับชอนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่อะไรปลาผัด
จ้าปลาผัดขิงค่ะปลาดอลลี่นะคะ
ขิง อ่า
ปลาต่างประเทศด้วย
อันนี้ไก่
อันนี้ไก่ผัดขิงค่ะ
อ๋ออืมอันนี้เป็นสับปะรดเจ
ใช่ค่ะสับปะรดเปรี้ยวหวานมะเขือค่ะ
แล้วก็มะเขือ แล้วอืมอืมอืม
จ้ะ เป็นไงคะพอกินอร่อยไหม
ยกนิ้วให้เลย
อ๋อขอบคุณนะคะ
ปกติเธอมีส่งไป มีคนสั่งได้ส่งได้ไหม อืม
อะไรนะคะ
ถ้ามีคนสั่งเขาสั่งมาเนี่ยเธอส่งได้ไหม
ได้ ส่งเหรอ
ทางแกร็บเอะไรเงี้ย
อืมทำแก๊ปเหรอ มัน
คงไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่าขายสิบโมงก็
คงไม่ได้เพราะว่ามีอ๋อค่ะ
หมดแล้วอืมเอาใจเธอขายดีมากไม่จำเป็นต้องมีแกร็บเติมมา
มัน มันไม่มี ก็อยากได้แก๊ปเหมือนกันนะแต่ มันแก๊ปก็ยังไม่มีมายังไม่เคยมาเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เธอขายแค่สิบโมงมาเก้าโมงกว่าเธอก็ปิดร้านแล้ว
ใช่ช่วงตีห้าตีห้านี้ก็ขายได้เลยนะคะ
เออ
ตีห้านี้จะขายพวกเออชอก่อนเนื้อไก่หมูก่อน
อืมอืมอืม
ก็หกโมงครึ่งนี่เจจะเสร็จหมด
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องพึ่งอย่างอื่นแล้วมอเตอร์ตรงมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องเลิกใช้ไปเลยนะแค่นี้ก็เหลือเหลือเฟือแล้ว
ใช่ ก็อยาก ก็อยากได้นะ
ฮะ
ก็อยากได้เหมือนกันนะแก๊ป
เออ เธอต้องถ้าเธออยากได้อย่างนี้หมายความว่าเธอต้องเปิด
จะได้ จะได้ยอดขายขึ้น
เออต้องเธอต้องขยายขึ้นมากขึ้นแค่นี้เธอก็ พอกินพอใช้แล้วไม่ใช่เหรออืม
จ้
อืม เอา ของเธอนะ
พอแล้วนะ
ฉันเองก็เป็นคาทอลิกอะนะ
ค่ะ
ก็ขอมอบ ทางพระวาจาของฉันเนี่ยนะถ้าเธอมีความเชื่อวางใจในพระเจ้านะสิ่งที่เธอขอได้ทั้งนั้นนะ นะนี่นี่มันจะรู้นี่รูปแม่พระ นะ
ค่ะ
สมมติจะมีความทุกข์เรื่องครอบครัว เรื่องการค้าเรื่องอะไรแล้วแต่ ถ้าเธอไม่มีทางออกเธออ่านนี่แล้วขอพระนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ